สนองตอบก็แวะเลยสถานที่ราชการใกล้ๆเข้าไปยึดเข้าไปขอ
น้ำกิน
อาศัยเป็นที่หลับที่นอนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่จบสิ้นนะมันก็จะกลายเป็น ลัทธิเอาอย่างอะถ้าพูดถึง
เขามันเขาไปเขาก็ไม่รุนแรงนะเพราะเพราะว่าเขาไป ผมว่ามันมันยังน้อยกว่าไอ้ที่ม็อบ ชุดก่อนที่เขาทำเยอะแยะเขาไปเขาไม่ได้ไปทำลายทรัพย์สินอะไรเนี่ยครับ
ผมไม่รู้ไอ้นั่นมันก็ยังสู้กันในชั้นศาลอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ยังสู้กันอยู่นะเรื่อง World Trade เนี่ยก็เกิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ ไม่ใช่คนที่ถูกควบคุมตัวไปก็ไม่ใช่คนที่วางเพลิงนะอันนี้ยังไม่นับรวมต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดก็มีกระแฉกันไปแฉกันมาอยู่เนี่ยว่าถูกลงถูกหลอกอะไรก็ว่ากันไปไง
อืมจะจำคุกหลายคนแล้วต่างจังหวัด
แต่แต่อย่างนี้ผมว่าเขาไปนะมันเหมาะสมแล้วล่ะครับเขาก็ไม่ได้ไปอะไรรุนแรงอะไรนี่
อ่า อ่า
ครับครับอ่า
อ่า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 
เขาไปแสดงออก
ครับ
คิดว่าเหมาะแล้วนะ
อืมอืม
อ่าขอบคุณ
ถ้าถ้าเขาไม่ทำ
อ่าอ่า
นะ
อย่างนี้ก็ทำยังไงล่ะครับเขาก็
ครับก็นั่นน่ะสิ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้สิก็
รัฐบาลก็ไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิไม่รู้
ก็ผม
แสดงความรับ
จะทำยังไง
ถามผมถ้าผมเป็นแกน
ผิดชอบอะไรนี่
อ่า
นำผม
เขาเขา
ก็จะเอา
ก็ไม่รู้ไง
เขาไปชุมนุมอยู่ที่
ดอกไม้ไปให้แล้วก็บอกว่าเออขอให้เลือกเลือกข้างประชาชนหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาข้าวข้าวต้มมาฝากอะไรก็ว่าไปแล้วก็กลับแล้วก็พรุ่งนี้
อ่าแล้วครับ
ครับครับถึงว่าที่ถ้าทำอย่างนั้นเออมีข้าวหงข้าวห่อมาฝากเขามั่ง
เอาข้าวต้มไปให้เขาอะไรทำนองนี้ อ่า
ก็น่าจะ อารมณ์อร่วยกันได้มั่ง
อ่า
อืม
อย่างนี้คุณเล่นเอาม็อบมาชนม็อบด้วย
ไม่ได้มาเอามาชนเขาเขามาชุมนุมในในราชมังคลาไม่ได้ออกมาเลย
ยิ่งจะเป็นการท้าทายกันไปใหญ่อะ ก็มันมันไม่ได้ออกครับแต่ว่า มันแสดงว่าแสดงอาการว่าคุณไม่ได้ยอม จะ รับผิดอะไรมั่งเลยคุณเอามา
มัน
อ่าอ่า
ต้านอีก
มันมันเอามวลชนมากับยอมรับผิดมันคนละเรื่องกันคนละกรณี
ถึงคุณไม่ได้เอาออกมาก็ช่าง คุณไม่ได้เอาออกมาชนแต่ว่าคุณเอามาแสดงออกอย่างเนี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่าโอเคครับขอบคุณ
อ่า อ่าขอบพระคุณนะครับ
จริงๆแล้วคุณ
นะคุณ
ขอบพระคุณ
ออกมา
ประเดชครับ
นะครับขอบพระคุณ
ยอมรับผิดสักหน่อย
ครับครับขอบพระคุณนะครับคุณประเดชครับสวัสดีครับ
ยัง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 คุณ เห็นโจรแล้วอ่ะเขาคุณของอยู่ในมือแล้วคุณไม่รับผิดชอบอะไรเลยเขาคุณเป็นโจรอ่ะ
อ่าอ่า
อ๋อก็ก็นี่เขาก็บอกว่ามันก็เหมือนโจรลุกเข้าไปในบ้านเขาอะ
ครับครับ
ครับมันมันเป็นโจรแล้วอ่ะ
อืมอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมองอย่างนี้ก็ได้คุณประเดชขอบพระคุณนะขอบพระคุณขอบพระคุณคุณประเดชนะครับสวัสดีครับอ่ะ
ครับครับครับ
คุณวันชัยวันชัยฮะ
อืม
วันชัยครับ
ไม่เหมาะครับ
ไม่เหมาะนะ
ไม่เหมาะอ๋อ
คุณวันชัยอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
<laughs> จะเหมาะ ไหนครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพนะ
อืม ทำไมถึงไม่เหมาะคุณวันชัยคิดว่ามันมีแนวทางอื่นวิธีการอื่นหรือว่ายังไงในมุมของคุณวันชัย
มันมีทางที่ดีกว่านี้เยอะก็ก็วันนี้เขาก็เข้าไปอภิปรายในสภาอยู่
อืม
แต่ก็บอกว่านี่รัฐบาลเนี่ยทำผิดพลาดก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยประชาชนก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องต้องทำอะไรสักอย่างแล้วประมาณเนี้ย
ผิดตรงไหนเลยฮะผิดตรงไหนครับ นั่นสิครับผิดตรงไหนฮะ
อืม
ก็ออกออกนิรโทษกรรมอ่ะ
ก็รับผิดไปแล้วไงเขาก็ยกเลิกไปแล้วไงฮะ
แล้วยกโลกนี่คือรับผิดเหรอ
อืม
ยกเลิกไปแล้วครับ
คือถ้าคนทำผิดเนี่ยมันมันมันต้องยกเลิกแล้วก็จบเลยใช่ไหม
อืม
มันไม่จบครับแต่ไม่จบเขาก็ยกเลิกเมื่อมันไม่ดีเขาก็ฟังเสียงประชาชนเมื่อประชาชนไม่เห็นด้วยเรา
อ๋อ
อืม
แต่เหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนอื่น
จะรู้ว่า ไม่ไม่ใช่เราจะรู้ว่าดีไม่ดีเนี่ยตอนนี้ยังพูดไม่ได้หรอกฮะเพราะ
ครับ
อืมอืม
เหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันถึงจะพิสูจน์ได้ว่าอันนี้มันถูกต้องหรือเปล่าเข้าใจไหมฮะ
อืมมันเป็นคนละกรณีกันจะเอามาเทียบเคียงหรือเอามาทดแทนกันไม่ได้
อืม อืมคุณคุณถามตั้งประเด็นว่าเข้าไปยึดเนี่ยเหมาะไหมอันนี้เด็กๆก็ตอบได้ไม่เหมาะ
ครับ อืมอืมอืม
ครับ
เออแค่นั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
การที่จะไปยึดสถานที่ราชการนี่มัน ถ้าถ้ารัฐบาลเป็นโจรคุณเป็นโจรไปด้วยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมฮะ
อืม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 
อืม
ถูกไหม
อืม
ครับครับ
อืมคุณ
แต่ว่าเขาบอกว่าตัดน้ำตัดไฟตัดตัดท่อน้ำเลี้ยงรัฐบาลไม่ต้องให้ทำงานได้
อืม นั่นแหละไปไปคิดแบบนั้นไงก็ทำไมไม่คิดอีกมุมนึงว่าประชาชนมาแสดงออกแล้วเนี่ยนะมันก็
อ่า
เป็นการแสดงที่ดีนุ่มนวลดีอยู่แล้วเราก็เห็นด้วย
อ่า ครับ
อืมอืม
แต่ว่าการจะไปยึดสถานที่ราชการนี้เราไม่เห็นด้วยฮะ
ครับครับมันมีวิธีการอย่างอื่นไหมสมมุติว่าเราไม่ต้องไปยึดฐานที่ราชการมีวิธีการอย่าง
อืม
อันนี้อันนี้ต้องเป็นคณะเสนาธิการของเขาเนี่ยที่เขาร่วมชุมนุมมีตั้งหลายม็อบเนี่ยเขาต้องมีมี
อื่นไหมฮะ ครับ อืม
ก็เขาคงสรุปแล้วแหละว่าจะยึดยึดยึดนี่แหละ
ความคิดที่ดีกว่าเราแน่
แต่เราบอกไม่เห็นด้วย
อืมไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าอะไรไหมสถานที่ราชการก็เขาบริหารไปอีกปีกว่าๆเขาก็หมดแล้วอ่ะ
อืม ครับครับ อืมอืม ครับ ครับเอาเอาเอาเรา
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ไหม
ยอมรับยอมรับความคิดนะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
เออ
ของแต่ละคนก็มีความคิดเห็นต่างกันได้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ เราเรา ครับครับ
ขอบพระคุณนะครับ
คนบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์ฮะ
อ่ะ
คนบุรีรัมย์ครับ คนบุรีรัมย์
แสดงว่าน่าจะสายหลุดไปแล้วนะครับคือท่านที่โทรศัพท์เข้ามาอย่างที่เรียนมาโดยตลอดนะครับว่าระหว่างที่รอสายท่านจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าพึ่งไปวางสายนะครับจะให้รอประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับแล้วเราจะไปทักทายท่านนะฮะก็โทรเข้ามาเนี่ยยังไงยังไงรอสักเล็กน้อยนะครับระหว่างที่รอสายมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับก็เรากำลังคุยอีกสายหนึ่งอยู่นะครับ
สายหลุดหรือเปล่าฮะ
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ขอสายสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ เอส เอส เขาบอกว่าไม่ต้องอ่านวันนี้ครับก็ก็ไม่เป็นไรไม่อ่านก็ไม่อ่านฮะ
เรา เทคนิคมีปัญหาเทคนิคนิดนึงนะ
อ่า
ครับ
เอาละครับก็ขอสายสุดท้ายนะครับไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับสายสุดท้ายนะครับ
คุณนิกคุณนิก
อ่าคุณนิคมเหรอฮะ
นิคมนิคม คุณนิคมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนิคมครับ
ครับ
คุณนิคมต้องฟังทางโทรศัพท์ฮะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อย่าไปฟังทางโทรทัศน์นะฮะต้องเดินเดินออกมานิดหนึ่งนะจากจอ
จากจากจังหวัด
สวัสดีครับ
โทรทัศน์
ใดครับคุณนิคมครับ
ครับผม
ครับคุณนิคมต้องเดินออกมาจากโทรทัศน์เลยฮะฟังทางโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ออกมาคนละห้องเลยฮะ
อยู่เพชรบูรณ์ครับ
ครับ
อยู่อยู่
คุณนิคมต้องเดินออกมาจากห้องที่เปิดทีวีเลยนะครับออกมาคนละห้องแล้วปิดประตูห้องนู้นเลยนะครับ
ครับผมครับ อยู่เพชรบูรณ์ครับ เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์ใช่ไหมมาจากเพชรบูรณ์ใช่ไหม
เดินออกเออเดินออกแล้วครับ เดินออกแล้วครับ
ครับปิดแล้วใช่ไหมอ่าเอาละดีแล้วดีแล้วคุณ เอ่อ
อ้าว
คุณนิคมฮะ
ตัดไปแล้วมา
ยังอยู่ไหมครับ อ๋อสายหลุดไปนะครับไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาละฮะอันนี้ก็เป็น
สักได้สักสายหนึ่งนะถ้าถ้าสันโทรมาตอนนี้
ครับ
คุณ
อืม
ครับ มาอีกสักสายนึงท่านโทรมา คุณอุดรคุณอุดร ครับสวัสดีครับคุณอุดรครับ
ครับ สวัสดีครับ
อืมเหมาะหรือไม่เหมาะคุณคนอุดร
อ่าผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ
ไม่เหมาะ
ครับ เพราะว่า
เอ่อมันมีวิธีการอย่างอื่นใช่ไหมในมุมของคุณคนอุดร
ครับผมก็มันมีวิธีการอื่นที่ว่าคือแต่ก่อนก่อนที่ก่อนที่จะเขาจะชุมนุมเนี่ยเขาเคยพูดว่าไงนี่เขายกระดับแบบว่ามันไร้เหตุผลนะครับ
อืม ครับ
แทนที่ว่าเราจะต่อสู้กันโดยที่ว่าตามเอ่อระบอบประชาธิปไตยตามกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้ แต่มันเหมือนว่าบอล
อืม
เตะยังไม่จบยังไม่จบเกมครึ่งแรกนำสามศูนย์แล้วก็เลิกเตะอย่างเงี้ย
อืม
ครับ อืมมันมันน่าจะใช้วิธีการอย่างไหนในในมุมของอ่าคุณคนอุดร
แต่ผม เราก็ต้องต่อสู้นะครับ ตามกระบวนการการยุติธรรม
ครับ
หลายอย่างนะครับ การเออ การยื่นเรื่องถอดถอน
กระบวนการตามก็ออกไม่ยอมรับศาลอีก
มันก็ใช่ครับแต่ว่า
การเมืองก็ไม่ยอมรับยุติธรรมก็ไม่ยอมรับชุมนุมก็ไม่ยอมรับ
อืม
ตกลงจะให้ทำไง
มันก็ใช่อยู่ครับ ตรงที่จุดเขาไม่ยอมรับ แต่มันก็ต้องมีเหตุผลไง
อ่า ก็คือคือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
อืม
ก็ได้แหละครับ แล้วแล้วเหตุเกิดจากอะไรครับ จุดเริ่มต้นขึ้นมา
เหตุ
เพราะ
อืม
จากนี้โทษกรรมอะ
ว่าการแก้ การที่ว่าคือมันตอนนี้มันเป็นการที่ว่ามัน
อืม
คือไปเชื่อแต่แกนนำนะครับ ถ้าเรามีเหตุมีผลฟังสู้ตามกระบวนการ
ไม่ไม่มันมันมาจากรัฐบาลหรือเปล่าออกเนี่ยโทษกรรมอ่ะ
อะไรครับ
มาจากเนี่ยโทษกรรมหรือเปล่า
ก็มาจากนิรโทษกรรมก็เขาถอยนะครับ คือถอยก้าวหนึ่งแล้วแต่ทางนู้นคือได้คืบ
อืมถอยแล้วจบใช่ไหม
เออทางนู้นก็ได้คือแค่ขนาดได้คืบเดาศอก
อืมอืมก็เป็นว่าไม่ไม่เหมาะใช่ไหมในมุมของ
ครับไม่เหมาะคือต่างคนต่างถอยดีกว่าสู้ตาม
ไม่เหมาะนะฮะ
ครับ
ครับครับอ้าว
กระบวนการตามสภาเลยดีกว่านะครับ
ครับครับอ้าวขอบพระคุณฮะวันหลังโทรมาคุยกันใหม่นะครับเรา
อืม
ครับผมครับครับ
จะไปสายสุดท้ายแล้วก็จะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วคุณคนกาฬสินธุ์อีกรอบหนึ่งครับคุณคนกาฬสินธุ์ครับ
ครับเป็นจากสุดท้ายเลยครับ คุณประจักษ์
อ่าสุดท้ายเลยอ้าวอ้าวเชิญ
คุณประจักษ์ครับ
ครับผม
หาเหตุนะครับ มันไม่เป็นกฎหมายนี่ครับ
ครับ
อย่างที่ผมเคยพูดอยู่หลายครั้งเนี่ยเพราะมันไม่ได้เป็นกฎหมาย
อ่าอ่าจำได้แล้วจำได้แล้วกฎหมายกฎหมายอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องเอาตรงนี้แล้วเอาเหตุผลอื่นก่อนอ่ะ
นะเอาเหตุผลอื่นนะครับ
ครับ
ผมจะแย้งกับอาจารย์ที่ที่ประกรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ว่านิรโทษกรรมนะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วทำไมเขาออกพรบไอ้ไอ้นิรโทษกรรม ไอ้สามศูนย์เก้าหรอครับ
สามศูนย์เก้า
ครับ
สามศูนย์เก้ารัฐธรรมนูญมันก็ต้องรับรองในการกระทำที่ผ่านมาอยู่แล้ว
นั่นละสิก็ถึงบอกว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายได้ยังไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างอาจารย์เนี่ยนะผมถึงบอกนี่เหรออาจารย์
ครับเอาไม่เป็นไรหรอกคุณคนกาฬสินธุ์ก็มุมมองต่างกันได้ไม่เป็นไรอ่าเราไม่ว่ากันไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไร
เนี่ย ใช่ครับไอ้ ก็ถึงที่บอกไงเขาเขาตรงนั้นที่บอกเขายกเลิกกันไปแล้วก็จบกันไปแล้ว
แต่ว่าในมุมของคุณกาฬสินธุ์คิดว่ามันไม่เหมาะใช่ไหมไม่ควรที่จะใช้วิธีการอย่างนี้
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็นี่แหละผมถึงบอกนี่แหละคือกฎหมายเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยก็เลยวุ่นวายมาถึงบัดนี้แหละครับเนี่ย
อืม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 เอาเอาเข้าใจเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่นะ
อืมอ่าอ่าโอเค ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณคนกาฬสินธุ์ครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเอาละก็เป็นสายสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ประเด็นค่อนข้างที่จะร้อนนะครับสำหรับเรื่องม็อบที่ไปปิดล้อมนะครับสถานที่ราชการเหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็เป็นความเห็นที่ต่างมุมกันออกไปนะครับบางคนที่เป็นนักรัฐศาสตร์หน่อยก็จะเอามองในแง่ของ เรื่องของการบริหารการจัดการ
ในแง่การเมือง
นะครับในแง่ของการเมืองหน่อยแต่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายนิตินะฮะ
ฝ่ายกฎหมาย
ฝ่ายกฎหมายหน่อยก็จะมองว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายคือฝ่ายนิติกับรัฐศาสตร์เนี่ยมันเถียงกันมาโดยตลอดอะคือมันมุมมองต่างกันคืออยู่บนพื้นฐานความคิดเนี่ยที่มันแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าเรายอมรับนะครับที่จะฟังความคิดเห็นของของคนอื่นท่านอื่นที่อาจจะมุมมองต่างกันกับเรานะครับมันก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าฟังแล้วเราค่อยๆที่จะนำไปสู่การนำมาวินิจวิเคราะห์หรือสามารถจะคุยกันได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่จะคุยกันไม่ได้ก็ยังไม่ต้องคุยครับเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นทะเลาะกันเปล่าๆเรื่องการเมืองพอเห็นต่างแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นอย่านำไปสู่เรื่องการทะเลาะวิวาทก็แล้วกันนะครับมุมมองทางการเมืองเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเรื่องอื่นนะครับบางครั้งบางคราวคุยกันได้บางครั้งบางคราวคุยกันไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ทุกท่านแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์มาก็เพื่อที่จะหวังให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ไปสู่สิ่งที่ดีสำหรับประชาชนคนไทยนะครับวันนี้ผมประจักษ์
ว่ามันผิดแน่นอน ครับ
ม่วงสาคุณสมพรหลงจิและทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาว่าเกมการเมืองที่ขับเคี่ยวกันอยู่ปัจจุบันนี้เป็นเกมการเมืองที่ชิงไหวชิงพริบกันพอสมควร
ครับ
พอภาษาทางการเมืองเขาก็บอกว่าอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้เราก็จะเห็นว่าการไม่เคารพกฎหมาย
ครับ
การใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
ใช่
แล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเราเห็นว่าเราเสียหายกับเศรษฐกิจเป็นจำนวนนับหลายแสนล้านนะใครคิดการอย่างไรใครทำอะไรขณะนี้ยกที่สามปลายยกนะครับจะขึ้นยกที่สี่และยกที่สี่จะมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ